ที่วัดคุณหญิงส้มจีนจังหวัดปทุมธานีได้มีพิธีทอดกฐินพระราชทานอย่างยิ่งใหญ่ มีประชาชนมากมายมาร่วมออกโรงทานแจกอาหารให้กับญาติบุญ อิ่มท้อง และร่วมกันต่อยอดกฐินผ้าป่าบอกเลยว่าเห็นแล้วอิ่มบุญจริงๆเจ้าค่ะท่านผู้ชม
ผมก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานผ้าพระกฐินให้ตัวกับผมเนี่ยมาถวายยังวัดคุณหญิงส้มจีนครับซึ่งเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่สุดล้นพ้นมากครับ
ท่านผู้ชมค่ะเรามีชาติมีศาสนา มีองค์พระมหากษัตริย์ที่เด่นชัดท่านทนุบำรุงพระพุทธศาสนา
พระองค์ท่านมีความเมตตาเป็นบุญของญาติโยมวัดคุณหญิงส้มจีนมากเลยครับผมปีนี้ที่พระองค์ท่านทรงเมตตาพระราชทานผ้าพระกฐินมาให้กับวัดคุณหญิงส้มจีนนะครับผม
มาร่วมกันงานบุญกฐินใหญ่ของประจำปีของวัดคุณหญิงส้มจีนซึ่งวันนี้ใหญ่กว่าทุกครั้งใหญ่พิเศษมีทั้งกฐินพระราชทานจากสมเด็จในหลวงท่านและวันนี้ก็มีพี่น้องชาวท่าโขงมาร่วมกันอย่างคับคั่งมีโรงทานกว่าร้อยโรงทานน่าปลื้มใจแทนชาวบ้านท่าโขงเราวันนี้ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นได้เพราะความสามัคคีของพวกเรา
ก็ขออนุโมทนาบุญกับญาติโยมทุกท่านนะที่มาร่วมบุญงานกฐินของวัดคุณหญิงส้มจีนของเราปีนี้ขอให้ญาติโยมทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จสมความปรารถนา
สาธุ
ที่โรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงได้จัดกีฬาภายในเพื่อความรู้รักสามัคคีมีกองเชียร์ที่สวยงามขบวนพาเหรดที่สร้างสรรค์และการแข่งขันที่สนุกสนานไปชมบรรยากาศกันเลยเจ้าค่ะท่านผู้ชมเจ้าค่ะ
ลูกๆได้แสดงออกแต่ภาพของโรงเรียนธรรมศาสตร์คลองหลวงวิทยาคมกิจกรรมทุกกิจกรรมที่เขานำเสนอเป็นความคิดสร้างสรรค์ที่ลูกๆร่วมกันคิดร่วมกันทำในแต่ละสี
วันนี้ทางโรงเรียนก็จัดได้เต็มที่แล้วก็ให้โอกาสเด็กที่ว่าได้แสดงความสามารถรวมถึงที่เขาอยากคิดนึกให้โอกาสและก็ให้อิสระเต็มที่ในความคิดทำให้สะท้อนถึงว่าสังคมเราอะค่ะจะต้องแบบว่าเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และรวมถึงต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะคะที่มีส่วนร่วมทำให้กิจกรรมประสบความสำเร็จ
คณะศิษย์เก่านะครับเพื่อนๆหลายๆส่วนหลายๆฝ่ายทั้งชุมชนทั้งผู้สนับสนุนต่างๆเนี่ยก็จะมาจัดงานวันเด็กให้กับโรงเรียนเราจะจัดอาหารมาเลี้ยงเฉพาะนักเรียนทั้งหมดเนี่ย ห้าพัน คนแล้วเราก็จะมีของรางวัลต่างๆเอามาให้เด็กมีของขวัญเยอะแยะมากมายเลยครับที่ที่เราได้รับการสนับสนุนมาจากหลายๆภาคส่วน
สีชมพู ก็ คืออากาศร้อนนะนะแล้วแข่งขันก็ต้องมีการเคล็ดขัดยอกนะล้มอะไรเงี้ยก็เลยต้องมาช่วยกันวันนี้คือวอลันเทียที่มีความสามารถนะคะ
ไม่เท่าไหร่ค่ะเบเบ้
เรามาแข่งเพื่อ
ที่วัดกระทุ่มทองศรัทธาธรรมอำเภอไผ่สาลีจังหวัดนครสวรรค์ได้มีพิธีทอดกฐินถวายพระประธานโดยหลวงพ่อดำจากวัดถ้ำสิงโตทองจังหวัดราชบุรีนำญาติบุญมาร่วมทอดกฐินและถวายพระประธานเห็นแล้วชื่นบานกับงานบุญเจ้าค่ะท่านผู้ชม
วัดกระทุ่มทองศรัทธาธรรมได้จัดให้มีพิธีฉลององค์กฐินสามัคคี ปีหนึ่งจะมีครั้งเดียว ท่านพระครูภาวนาโชติคุณเจ้าวาดวัดสิงโตทองรับเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีในปีนี้เพื่อจะนำปัจจัยมาสมทบในการก่อสร้างอุโบสถหลังนี้ให้แล้วเสร็จ
ที่มาวันนี้ขอมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยกิจการงานเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเงินทอง
ครั้งนี้เนี่ยเป็นการอัญเชิญพระประธานมาถวายประจำอุโบสถวัดกระทุ่มทองศรัทธาธรรมพร้อมด้วยคณะได้นำมาถวายในวันนี้พร้อมทั้งถือโอกาสได้ร่วมกันทอดกฐินสามัคคี เพื่อรวบรวมจตุปัจจัยมาดำเนินการสร้างอุโบสถต่อให้แล้วเสร็จต่อไปขออำนาจบุญกุศลที่บรรดาคณะเจ้าภาพทั้งหลายร่วมแรงร่วมใจในการสร้างพระประธานประจำอุโบสถวัดกระทุ่มทองศรัทธาธรรมนี้จงเป็นพลวปัจจัยนำส่งให้ทุกท่านได้ประสบความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นทุกคนทุกท่านเทอญ